สวัสดีค่ะ ส้มมะพยากรณ์อ่ะ วันนี้ขอต่อกันที่ นางงามผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ น้องนลินนั่นเองนะ ก็ feedback ที่ออกไปอาจารย์ก็เห็นหมดแล้วแหละ เออ ทั้งคนด่าคนอะไรยังไง ไม่ได้ซีเรียสนะ แต่ก็อย่าทำตัวเหมือนคนโรคจิต คนเราไม่ชอบอะไร ก็ไม่ต้องเข้ามาดู แล้วไม่ต้องมาให้ค่ากับดิฉัน แต่ก็ไม่ต้องมาด้อยค่าดิฉันนะคะ คือก็ไม่อยากจะแช่งหรืออะไรหรอก แต่คนเราอะทำยังไงก็ได้อย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยย้ำจนปากจะฉีกถึงรูหูว่าดูเพื่อความบันเทิง เออ นึกถึงการประกวดอีหมอดูนี่มาอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เออ แค่นั้นพอ เออ อะไรยังไงฟังเพื่อความบันเทิง ส่วนคนที่ซีเรียสจริงจังและด่าในทางที่เสียหาย พูดอะไรไว้อย่างไรก็ขอให้ชีวิตตกต่ำไปในทางนั้นนะคะ ส่วนคนที่ให้กำลังใจก็ขอบคุณจากหัวใจเนาะ อ่ะ วันนี้เราก็จะมาดูพลังงาน ช่วงนี้ทำไมไพ่ชอบกระเด็นออกเอง มาดูไพ่พลังงานของน้องนรินทร์กันสิ อยากจะบอกว่าชอบ ชอบกายหยาบมาก ชอบกายหยาบ เอวอกสะโพกหุ่นสับหน้าสวย คือชอบ คือชอบแล้วก็ติดตามมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ตั้งแต่ตอนประกวดมิสแกรนด์เนาะ น้องก็หายหน้าไปนาน กลับมารอบนี้ก็จึ้งนะ จึ้งนะ อ่ะ ขอลุ้นพลังงานหลับตาดูพร้อมกันเนาะ ยังไงก็อ่านตามความหมายนี่แหละ ดีก็ว่าดี ไม่ดีก็จะบอกตามนั้นนะ สี่เหรียญ สี่เหรียญ เก้าเหรียญ พระสังฆราช ไพ่ค่อนข้างดีนะ โดยรวมถือว่าไพ่ดี สี่เหรียญเนี่ยมีข้อเสีย play safe ไปนิดนึง สี่เหรียญค่อนข้าง play safe มันไม่ใช่จังหวะที่ต้องมา play safe แล้ว เพราะว่าไพ่ใบนี้กลัว รอบคอบ รอบคอบมาก <laughs> รอบคอบ ระวัง ไม่ไว้ใจ ไม่กล้า เพราะฉะนั้นเนี่ย รู้ว่าเสี่ยงก็ต้องขอลองสักหน่อยดีไหม ถ้าเอาความหมายไพ่แบบเนี้ย ดู play safe มากเกินไป ทุ่มทุนค่ะ ใส่เต็มค่ะ ไม่มีอะไรต้องกลัว ถ้าเรามัวแต่ระวังอ่ะ บางครั้งมันก็ได้ไม่คุ้มเสีย เพราะฉะนั้นนะ มีเท่าไหร่ใส่หมดหน้าตัก การ play safe อะเป็นเรื่องที่ดีเห็นไหม นั่งกอดแบบรอบคอบอย่างเงี้ย แต่บางทีคิดเยอะไปหรือเปล่า หรือบางครั้ง play safe มากไปหรือเปล่า อันนี้ก็ลองดูกันแล้วกันนะ ไม่ต้องกลัวเจ๊ง ไม่ต้องกลัวขาดทุน คุณมีโอกาส บอกเลยนะ คุณมีโอกาส เพราะ สวยและรวยมาก สวยและแพงมาก พระราชินีที่มีเงินกองเท่าจอมปลวก อยู่ในสวนองุ่นสวยๆ ใส่หมวกปีก เลอโฉมเลอค่า น้องเป็นอัญมณีที่เป็นเพชรเม็ดงามที่มีของดีอยู่ในตัว สีเหลืองสีทองนี่เด่นนะ ออร่านะ ขับผิวนะ ไพ่แบบนี้เห็นไหม สวยไหมล่ะ แพงไหมล่ะ ความหมายไพ่ทุกอย่างดีหมด จะเป็นราชินีแห่งพันไม้ก็ได้ แล้วไพ่ใบเนี้ย ข้อเสียจะอยู่ที่เรื่องของคำพูด เพราะฉะนั้นปรับปรุงแค่เรื่องของคำพูด ส่วนลุคเรื่องชุดเรื่องอะไรแบบนี้ อย่างอื่นดีหมดสวยและแพง ไพ่ใบนี้เก้าเต็มสิบอ่ะ หนึ่งสิ่งที่ขาดหายไป คือเรื่องของการพูด ไพ่ใบนี้ถ้าพูดดีนะ ทุกอย่างจบ ทุกอย่างจบและเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก อีกใบหนึ่งได้ไพ่พระสังฆราช เธอคิดว่าไพ่พระสังฆราชเป็นไพ่อะไร ผู้ใหญ่ เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ การได้รับการยอมรับนับถือ ถ้ามีนักปราชญ์ความรู้เทรนในเรื่องของการพูดด้วยจะดีมาก เพราะเมื่อผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูดีแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเกื้อกูลเราแล้ว หรือผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสให้แล้วดวงเปิดแล้วอะ ใส่หมดหน้าตัก อย่า play safe ไพ่ใบนี้ขอพรพระพุทธชินราช หรือขอพรพระพุทธรูปปางมารวิชัยก็ได้ แต่ถ้านับถือสายแขกอะแนะนำให้ไหว้พระแม่ลักษมีนะ ดวงค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นที่รักของคน เป็นที่รักของเทวดา รูปร่างหน้าตาทุกอย่างพร้อมสวยแพง อย่า play safe มากเกินไป เพราะอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะ play safe มากเกินไป บางครั้งอะไรก็รู้สึกว่ามันดูเบื่อเบื่อ มันดูน่าเบื่อ มันดูเดิมๆ อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะ เดี๋ยวมาดูพลังงานกันว่ารอบ ยี่สิบ รอบ สิบสอง รอบ ห้า และรอบ สาม จะเป็นอย่างไรอะ ไม่ต้องไปดราม่านะ กระเทยฉันเห็นบางคนแบบ คอมเมนต์เหมือนไม่มีการศึกษา บางคนก็เหมือนแบบ อืม นะ ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวจะว่าบูลลี่อีก รอบ ยี่สิบ รอบ ยี่สิบ พลังงานอยากบอกว่าอะไร เคี้ยวลากดินนะ <laughs> ไพ่ใบเนี้ย เจ็ดไม้เท้าเข้ารอบอยู่แล้วค่ะ แต่ไพ่ใบนี้เขาบอกว่า สามสิบ ลิขิตฟ้า เจ็ดสิบ ต้องฝ่าฟันค่ะ ต้องสู้จึงจะชนะ การแข่งขันสูงมาก เคี่ยวลากดินมาก แต่ละคนไม่ยอมอรุ่มอร่วยกัน เพราะฉะนั้นสู้ให้เต็มที่ ทำให้เต็มที่ ยี่สิบ คนสุดท้ายมีที่ยืนค่ะ เหนื่อยไหม เหนื่อย หืดขึ้นคอเหมือนกัน หลายๆคนที่มองว่าธรรมดา แต่เอาจริงๆทุกคนมีของ เพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกไงว่าหนูปล่อยของได้แล้วลูก เพราะทุกคนเขาก็สู้ตายเหมือนกัน เหนื่อยนิดนึง แต่สำเร็จ ยี่สิบ คนไม่น่าจะมีปัญหา สิบสอง คน ชุดว่ายน้ำสีเขียวก็เก๋ดีนะ สิบสอง คนไม่ยากเลยอะ เลิศ ไพ่ใบเนี้ยพระราชาถือเหรียญนั่งบัลลังก์ขอให้สปอนเซอร์เข้ารางวัลใหญ่รางวัลพิเศษนะ เพราะเป็นพระราชาถือเหรียญนั่งบัลลังก์เป็นไพ่มั่งคั่งเป็นไพ่ร่ำรวย ขอให้สปอนเซอร์เข้าจุกๆ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากนั่งบัลลังก์ด้วยความมั่นคง เพราะฉะนั้น strong ค่ะ หนักแน่นมั่นใจท่วงท่าลีลาการเดินสับสับหนักแน่นลงเต็มเท้า ไพ่ใบนี้ข้อเสียอย่างเดียวคืออย่าโลเล อย่าลังเล จะเอายังไงเอา จะทำยังไงทำ ทำเลย อย่ามัวแต่ลังเลโลเล ป๋าป๋าหน่อย กล้ากล้าหน่อย สิบสอง คนสุดท้าย ไม่น่าจะยากเกินไป เพราะไพ่ดีมาก ต่อไป สิบสอง ตัดห้า ขอพลังงานหน่อยค่ะ ไหวไหม ไพ่ที่หล่นออกมา เป็นสองเหรียญ สองเหรียญวกวนนะ ไพ่ใบนี้วกวนลังเลโลเล ไม่แน่ใจว่ารอบห้าคนสุดท้าย น้องโลเลหรือกองประกวดยังลังเลว่าระหว่างน้องกับอีกคนนึงใครสมควรจะได้เข้าห้า พี่ถึงบอกไงว่านรินทร์ต้องกล้าดับเครื่องชน ถ้าจะมัวแต่ลังเลโลเลอยู่แบบเนี้ย บางทีมัน อืม มันเสียดายอะ พี่ก็จะบอกตรงๆว่าเสียใจไม่เท่าเสียดาย เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดคำว่าเสียดาย ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องโลเลใส่ไปเลย จะซ้ายคือซ้าย จะขวาจะขวา เลือกเอาสักอย่าง ความหมายไพ่ค่อนข้างโลเลขออีกใบหนึ่งนะ เหมือนยังเลือกไม่ได้ เนี่ย จริงๆไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากนะ การยืนห้าไม่ยาก แต่ไพ่ใบนี้เห็นไหม แผนการดีหมด ทีมดี หน้าดี ชุดดี ผมดี ไพ่ใบนี้ม้ายืนนิ่งใช่ มันเหมือนขาด passion หรอ หรือขาดความ ไม่รู้ว่าขาดความมั่นใจหรอ แบบบอกแบบนั้นก็ได้ เพราะม้ายืนนิ่ง ไม่ได้พยศ ไม่ได้คึก ไม่ได้พร้อมสู้ศึก อย่ามัวแต่ยืนมอง อ่า ไปฟังเพลงท้ารักนะคะ จ้องมองอยู่ได้ มงกุฎอยู่ข้างหน้า อย่ามัวแต่ยืนมองค่ะ ขยับม้าค่ะ ขยับขาออกไปค่ะ พี่อวยพรและพี่เป็นกำลังใจให้ ถ้ามีโอกาสก็เติมน้ำมันตะเกียงนิดนึงกันแล้วกันนะ แต่ความหมายไพ่อะยังไม่เห็นมงกุฎ Miss Universe Thailand นะ แต่ก็ยังเป็นกำลังใจทำให้เต็มที่ เน้นเรื่องของการพูด พูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติ ถ้ามีกูรูดีหรือมีคน guideline เห็นไหม แผนที่ไฟฉายแสงสว่าง อะไรปรับได้ปรับ อะไรแก้ได้แก้ พูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนนะ แล้วจะได้รับคำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์ ที่เหลือคือการสร้างเครดิตและความน่าเชื่อถือจากการพูด อย่างอื่นไม่มีอะไร ขออวยพรให้หนูโชคดี แล้วก็ทีมของน้อง แล้วก็แฟนคลับของน้อง เอฟ ซี น้องก็ส่งกำลังใจให้กันนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะ สวัสดีค่ะ